สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ที่ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคม ชาแนล มาตลอด คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญปั๊มไม่ติด ปั๊มติดด้านใดด้านหนึ่ง หรือว่าปั๊มไม่ติดทั้งหน้าทั้งหลัง แล้วก็เหรียญตัวเปล่า คลิปนี้จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้เก็บเหรียญแบบนี้เพื่อรอเอาราคาในอนาคตข้างหน้าต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆ FC ได้ติดตามรับชมตลอดไป ก็มาชมนะครับเหรียญแรก เหรียญแรกก็จะเป็นเหรียญของรัชกาลที่ 10 ปีพ.ศ. 2561 ปั๊มไม่ติด ติดแบบเลือนลาง ตรงที่คำว่า 1 บาท คำว่า 1 บาทนะครับ มีแต่เลข 1 ไทย คำว่าบาทก็หายไป เลข 1 อาราบิกก็หายไป นี่คือเหรียญที่ปั๊มไม่ติดด้านก้อย ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีความแปลก เหรียญที่สองนะครับ เหรียญนี้ปั๊มไม่ติด เลข 1 ไทยก็ไม่เจอ ก็ไม่มีนะครับคำว่าบาทก็ไม่มีคำว่าไอ้เลข 1 อาราบิกก็ไม่มีนะครับ อันนี้ก็หายไป ก็เหลือแต่ตัวหนังสือ เหรียญที่สามนะครับ ก็เป็นรัชกาลที่ 10 เช่นกัน ด้านหน้าปั๊มไม่ติดนะครับ ด้านหลังก็ยังติดอยู่แต่เลือนลาง เป็นปีพ.ศ. 2561 เหมือนกัน เหรียญที่สามเป็นเหรียญของรัชกาลที่ 9 พระเศียรใหญ่ ปั๊มไม่ติดด้านหน้า เหรียญนี้ปีพ.ศ. 2557 ปั๊มไม่ติดด้านหน้า เหรียญที่5เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นเก่า พระเศียรเล็กของรัชกาลที่9ด้านหน้าก็ปั๊มไม่ติด ด้านหลังก็ปั๊มไม่ติด ขอบก็ไม่มีฟันเฟือง นี่ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่ง ที่ อนาคตต่อไปก็จะมีราคา เหรียญสุดท้าย คือเหรียญที่6เหรียญนี้เป็นเหรียญตัวเปล่า เป็นเหรียญรุ่นเก่า ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ มีเพียงเท่านี้แล้วก็คลิปหน้า พบกันใหม่ สวัสดีครับ